สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งเป็นวันหยุดของเจ๊กุ้งนะคะ เจ๊กุ้งจะทำกะเพราปลากระป๋องค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมก่อนไปรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ จะไปทำกะเพราปลากระป๋องค่ะ แต่เป็นสูตรของบ้านเจ๊กุ้งเองนะคะ หน้าตาจะเป็นยังไงต้องไปชมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ กระเพราปลากระป๋องค่ะ วันนี้มาทำกระเพราปลากระป๋องกับเจ๊กุ้งกันนะคะ แต่เป็นสูตรกระเพราของบ้านเจ๊กุ้งเองค่ะ จะเป็นปลากระป๋องยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ สูตรนี้สูตรนี้เป็นของที่บ้านเจ๊กุ้งค่ะ อยากให้ลองทำทานนะคะ รับรองว่าอร่อยค่ะ เจ๊กุ้งชิมมาแล้วล่ะค่ะ วันนี้วันนี้ใช้ปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องนะคะ เดี๋ยวเข้าครัวไปลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มที่เตรียมเครื่องกันก่อนเลยนะคะ วันนี้เครื่องปรุงของเจ๊กุ้งนะคะ มีกระเทียมค่ะ ใบกะเพรานะคะ พริกแห้งค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดด้วยนะคะ ปลากระป๋องเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ตามภาพตามภาพนี้เลยค่ะ เริ่มที่กระเทียมนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งใช้กระเทียมเป็นกระเทียมจีนค่ะ สี่ถึงห้า กีบนะคะ ตำหยาบๆนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของปลากระป๋องกันนะคะ เจ๊กุ้งจะเทปลากระป๋องออกใส่ถ้วยไว้ก่อนนะคะ ตามภาพตามภาพเลยค่ะ จากนั้นจากนั้นนะคะ เจ๊กุ้งจะแยกระหว่างเนื้อกับน้ำปลากระป๋องออกจากกันนะคะ จะเป็นปลากระป๋องยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เลือกตามชอบได้เลยค่ะ ตอนนี้ทำการแยกเนื้อกับน้ำออกจากกันค่ะ จากนั้นจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเริ่มที่ใส่น้ำมันลงไปในกระทะเล็กน้อยนะคะ จากนั้นจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ ตามด้วยนะคะ ใบมะกรูดกับพริกแห้งค่ะ พริกแห้งนี้นะคะ เจ๊กุ้งคั่วมาแล้วนะคะ จะเพิ่มความหอมได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ตามด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ ส่วนผสมนะคะ แค่เกลืออย่างเดียวละค่ะ ตามด้วยน้ำปลากระป๋องนะคะ ใครจะใส่ผงนัวนะคะ ไม่ผิดกติกาค่ะ ส่วนผสมของเจ๊กุ้งก็คือเกลืออย่างเดียวเองนะคะ ใส่เกลืออย่างเดียวเลยค่ะ จากนั้นจากนั้นนะคะนำส่วนผสมทั้งหมดไปผัดให้สุกและหอมเลยล่ะค่ะ ส่วนผสมของเจ๊กุ้งเกลืออย่างเดียวเลยค่ะ ใครจะใส่ผงนัวไม่ผิดกติกานะคะ ผัดให้เข้ากันและหอมเลยค่ะ ตอนนี้เริ่มหอมแล้วนะคะ สุกแล้วค่ะ ตามด้วยใบกะเพราค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการเสิร์ฟกันเลยค่ะ เคล็ดลับเคล็ดลับนะคะ อยู่ที่พริกขี้หนูแห้งนะคะ ต้องนำไปคั่วให้หอมก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำปลากระป๋องมาเสิร์ฟเลยค่ะ เราจะได้กระเพราปลากระป๋องนะคะ ที่หอมและอร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะพริกขี้หนูเอาไปคั่วให้หอมก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ